เพื่อนอีกคันหนึ่งครับ โอ้โหตูดได้ แรงจริงๆแรงมาก อ๋อนี่ก็ไฮวินอีกหนึ่งคันครับ เก็บตะวันครับ เครื่องแรงจริงๆ นี่แหละครับเม ปีนครับปีนหนีมาทางผมนี่
หลบครับหลบครับขอต้นนี้หลบหลบหลบ
อ๋อต้นนี้หลบเร็ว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  เอาต้นนี้ต้นนี้ นี่ครับ สั่งวินแล้วครับ
เอา จับเข้ามาจับหลังสตาร์ทครับ โอเค เดี๋ยวถ้าไม่จับผมจับให้นะครับ เอาฉลากมา
เก็บตะวันครับ
วิ่งเลยวิ่งเลย
เหมือนเชือก
เฮ้ยระวังหลังระวังหลัง ไอ้เหี้ยวิ่งเลยวิ่งเลย
เอาละขยับวินแล้วครับ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
เดี๋ยวดูว่า Hi-Winch ฟ้าเจ็ดตัวนี้จะรอดหรือไม่นะครับ ผ่านมาหนึ่งคันแล้วครับ แล้วเอสที่4นี่ Hi-Winch วิ่ง1 2 3 4คันเลยครับเจอเลยครับ ขยับแล้ว โอ้โห อุปสรรคที่หนึ่งผ่าน หนักครับ มันเป็นดินดูดครับ และเอียงด้วย บ่อที่สองนะครับ จะเข้าบ่อนี้นะครับบ่อชันนี่ ต้นนี้ไปวินต้นนู้นนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนมุม มาวินตรงนี้แทนนะครับ คุณซื้อมองด้วยความภาวะพะวงจะรอดไหมเนาะ สั่งวินแล้วครับ ทำไมมันออกอ่ะ เป็นวินขนาดมาตรฐานครับฟาส7ไม่ได้ขยายอะไรเลยครับเดิมๆหมดเลยครับ เอาละ ลุ้นครับ ว่ารอดหรือไม่ เดินแล้วครับ ตรงนี้แหละครับตรงโน้นผ่านมาได้ก็มาเจออุปสรรคที่2ตรงนี้ครับ เอียงเยอะด้วยเสียว ฟาส7ครับฟาส7รอดแน่ๆครับอย่างนี้ เก็บตะวันครับ ใช้ Hi-Winch Fast 7ครับ แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เก็บตะวันนี่ถือว่า ฝีมือการขับทั้งรถทั้งคนนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ อึดด้วยครับ กดนาฬิกาได้แล้วครับ สำหรับ Hi-Winch Fast 7อีกหนึ่งคันครับเป็นวิ่งคันที่3ครับ